สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูสงกรานต์จะมาสอนในเรื่องของรู้เท่าทันพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนในเรื่องของรู้เท่าทันพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนะครับ ครูจะกลับไปทบทวนเนื้อหา สิ่งที่เราเรียนมาในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วครูสอนพวกเราในเรื่องของปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้งานกลุ่มประสบความสำเร็จนะครับ การที่จะทำงานกลุ่มประสบความสำเร็จได้นั้นนะครับก็จะมีปัจจัยด้าน ความสามารถส่วนบุคคล บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในกลุ่มนะครับ ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเอง นะครับ รับฟังความคิดเห็นและความแตกต่างระหว่างบุคคล และก็รู้จักรับผิดชอบ อันนี้คือปัจจัยนะครับที่สำคัญของการทำงานกลุ่มนะครับ ต่อไปครูจะมา สอนพวกเราในเรื่องของรู้เท่าทันพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ อย่างที่ครูได้สอนพวกเราไปแล้ววัยจะแบ่งออกเป็น 6 วัย นะครับ วัยทารก วัย เด็ก วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยชรานะครับ พวกเราถือว่า เป็นวัย เรียนจะเข้าวัยรุ่นนะครับ อายุ 11 ย่าง 12 นะครับ อายุ 12 ย่าง 13 ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นวัยที่ จะเข้าวัยรุ่นแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยง ต่อการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียน นะครับ ถ้ามีเพศสัมพันธ์นะครับ ถ้าเราไม่มีการป้องกัน ถ้าไม่มีความรู้ อาจจะทำให้เกิดปัญหา หลายสิ่งตามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร นะครับ การติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การคุมกำเนิด การ ทำแท้ง ถือว่า เป็นปัญหานะครับในสังคมปัจจุบันนะครับ ฉะนั้น เขาจึงจัดให้พวกเราได้เรียนในเรื่องของรู้เท่าทันพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ นะครับ เราต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เขาเรียกว่าเพศวิถีศึกษานะครับ เราไปเรียนกันเลยนะครับ วัยของพวกเรานะครับ อายุ 12 ย่าง 13 ปี ถือว่าเป็นวัยที่จะย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ ซึ่งวัยรุ่นเป็นวัยที่เริ่มมีความรู้สึกทางเพศ นะ นอกจากรู้สึกทางเพศอีก ยัง มีความสนใจทางเพศ และมีการแสดงออกเรื่องเพศมากขึ้นนะครับ มีอารมณ์มีความรู้สึกมีความสนใจเพศตรงข้าม แล้วก็มีการแสดงออกนะครับ เกิดจากอะไรครับ เป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของพวกเรานะครับ ได้แก่ฮอร์โมน ปัจจัยภายนอกได้แก่เพื่อนนะส่วน มีเพื่อนต่างๆ มีเพื่อนรุ่นพี่ที่เขาแสดงพฤติกรรมต่างๆ ที่แสดงออกทางเพศนะครับ แต่งตัว แต่งหน้าทาปาก นะครับ หรือเพื่อนครอบครัวหรือสังคมวัฒนธรรม โดยเฉพาะสังคม ในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นสังคม โลกอินเทอร์เน็ต โลกสังคมออนไลน์นะ เห็นทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะครับ ฉะนั้นถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้พวกเรา มีการแสดงออกเรื่องเพศมากขึ้นนะครับ ถ้า มีการแสดงออกทางเพศมากขึ้นนะครับ ถือว่ามีความเสี่ยงนะ มีความเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียน มีความเสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้อโรค มีความเสี่ยงที่จะตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ฉะนั้นเราจึงมาเรียนในเรื่องของรู้เท่าทันพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะเรียนในเรื่องของเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อ HIV และการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมนะครับ อย่างที่ครูได้สอนพวกเราและก็บอกพวกเราอย่างเสมอ นะครับ ว่าการที่เราจะมีครอบครัว การที่เราจะมีคู่สมรสกันที่เราจะมีลูก เราต้องมีความพร้อมนะ หลายๆด้านรวมกันนะครับ นอกจากความพร้อมทางด้านร่างกายแล้วก็จะมีความพร้อมทางด้านอารมณ์จิตใจ ความพร้อมทางด้านสังคม ความพร้อมทางด้านสติปัญญาเศรษฐกิจหลายอย่าง นะครับ ทางด้านร่างกายอย่างเดียวไม่พอนะครับ มาดู ปัจจัยที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ คืออะไรนะครับ หนึ่งเลยความเชื่อและค่านิยม นะวัยรุ่นเป็นวัยที่ต้องการการยอมรับจากกลุ่มจากเพื่อนและจากคนที่เรา เล่นด้วยนะ ฉะนั้นอาจจะถูกชักชวนให้มีพฤติกรรมที่มีค่านิยมแบบผิดๆอะไรบ้างที่ค่านิยมแบบผิดๆนะครับ การมีคู่รักในวัยเรียนนะต้องมีแฟนต้องมีคู่รัก ต้องมีการกอดการหอมการหอมแก้มการจับมือแล้วก็การมีเพศสัมพันธ์กันนะครับถือว่าเป็นค่านิยมแบบผิดๆนะครับ ต่อไป2สื่อ โดยเฉพาะสื่อสังคมออนไลน์ถือว่าอันตรายนะครับ เท่าที่ครูได้ ดูไม่ว่าจะเป็น Facebook นะ Line Instagram Twitter TikTok ก็มีนะครับ มีทั้งด้านดีและก็ด้านที่ไม่ดี ฉะนั้นนะครับพวกเราที่เข้าดูเนื้อหาสิ่งต่างๆนะครับ ให้รู้จักคิดวิเคราะห์ด้วยนะครับ ว่าอันไหนควรทำไม่ควรทำ ว่าอันไหนดีไม่ดีนะครับโดยเฉพาะการแต่งตัวของผู้หญิงเห็นในเยอะเลยใน TikTok นะครับแต่งตัวโชว์หน้าอกแต่งตัวโชว์เรือนร่างแต่งตัวโชว์ ร่างกายของตัวเองนะครับถือว่าเป็น สิ่งที่ไม่ดีนะครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้เรา นะ มีการแสดงออกทางเพศและก็มีพฤติกรรมเสี่ยงแบบผิดๆนะครับต่อไปข้อที่3สิ่งแวดล้อมนะสิ่งแวดล้อมคืออะไรครับก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับอาจจะเป็นสภาพแวดล้อมนะที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์เช่นอยู่กับเพศตรงข้าม2ต่อ2อยู่ในที่ลับหูลับตา ผู้อื่นนะที่สาธารณะที่ลับหูลับตานะครับอาจจะเป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้ มีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนนะครับต่อไปข้อที่4แรงผลักดันจากฮอร์โมนนะครับ เมื่อร่างกายของเราผลิตฮอร์โมนเพศนะผลิตฮอร์โมนเพศในช่วงเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นจะทำให้เราเกิดความรู้สึกทางเพศ อยากรู้อยากลองอยากเห็นอยากสัมผัสอยากหอมอยากกอดเขาเรียกว่าอารมณ์ทางเพศนะครับอันนี้คือปัจจัยที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ นะครับโดยสรุปก็คือ ความเชื่อค่านิยมแบบผิดๆนะต้องมีแฟนต้องมี คู่รักในวัยเรียนต้องมีการกอดการหอมการดมการ สัมผัสกันนะครับเขาเรียกว่าความเชื่อแบบผิดๆนะครับ ถ้ารักกันจริงเขาต้องดูแลกันไปนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของการเรียน นะครับต่อไป สื่อ นะสื่อในสังคมออนไลน์ใน Facebook ใน LINE Instagram ใน Twitter นะครับมีทั้งเนื้อหาที่ดีและไม่ดีมีทั้งเรื่องของ18บวกก็มีนะครับให้เราคิดวิเคราะห์ด้วยนะครับ สิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของตัวเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็มาสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะครับให้พวกเราไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมในหนังสือสุขศึกษาและพละศึกษาในหนังสือหน้าที่ 23 ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ